สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปลาพาเที่ยวพากินนะคะ
นี่ครับพอดีมัน
อ๋อ อ้าว ล้น สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ